สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะและครูนะคะครูพันนีวลาหรือว่าครูจอยค่ะในวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันนั้นก็คือเรื่องการนำอัตราส่วนตรีโกณมิติของมุมสามสิบองศาสี่สิบห้าองศาและหกสิบองศาไปใช้ในการแก้ปัญหานั่นเองค่ะมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในวันนี้นั้นก็คือมาตรฐานการเรียนรู้ข้อ สองจุดสอง และตัวชี้วัดข้อ สองจุดสอง ม สามทับสอง ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นั้นข้อที่หนึ่งอธิบายเกี่ยวกับการนำอัตราส่วนตรีโกณมิติของมุมสามสิบองศาสี่สิบห้าองศาและหกสิบองศาไปใช้ในการแก้ปัญหาข้อที่สองนะคะก็คือแสดงวิธีการนำความรู้เรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติของมุมสามสิบองศาสี่สิบห้าองศาและหกสิบองศาไปใช้ในการแก้ปัญหาค่ะส่วนข้อที่สามนะคะมีความกระตือรือร้นสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนค่ะ สำหรับการนำความรู้เรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติของมุมขนาดต่างๆไปใช้ในการแก้ปัญหานั้นนะคะเราจะใช้ในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการวัดทั้งหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นการวัดความสูงการวัดระยะทางวัดระยะห่างหรือแม้กระทั่งวัดความยาวด้านของรูปเลขาคณิตค่ะ ก่อนที่เราจะนำเอาความรู้ไปใช้งานครูอยากให้นักเรียนมาทำความรู้จักกับคำสองคำนี้ก่อนค่ะคำแรกนะคะคือคำว่ามุมก้มมุมก้มจะหมายถึงอะไรก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องรู้จักคำว่าแนวระดับสายตาก่อนนะคะเมื่อเรามองตรงเส้นแนวสายตาของเราที่มองไปเนี่ยจะขนานกับพื้นราบนะคะและเมื่อเราก้มหน้าลงมองวัตถุที่อยู่ต่ำกว่าสายตาเราจะเกิดมุมโดยมุมนี้นะคะวัดจากเส้นระดับสายตาไปยังเส้นแนวที่เรามองวัตถุนั่นเองค่ะเราเรียกมุมนี้ว่ามุมก้มนะคะนักเรียน และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมุมเงยค่ะโดยจะเริ่มมองจากแนวระดับสายตาที่ขนานกับพื้นราบเหมือนกันนะคะมุมเงยนั้นก็หมายความว่าเราเงยหน้ามองวัตถุที่อยู่สูงขึ้นไปเมื่อวัดความกว้างนะคะของมุมที่เราเงยโดยวัดจากเส้นระดับสายตาไปถึงแนวของสายตาที่เรามองวัตถุที่อยู่สูงกว่ามุมนั้นเรียกว่ามุมเงยค่ะ เมื่อทำความรู้จักกับมุมก้มและมุมเงยกันไปแล้วนะคะทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างเหตุการณ์ต่อไปนี้ค่ะ ปกรณ์อยู่บนชั้นดาดฟ้าของอาคารซึ่งสูง สามสิบ เมตรมองลงไปเห็นเพื่อนยืนอยู่ที่พื้นราบด้านล่างนะคะด้วยมุมก้ม สามสิบ องศาถามว่าเพื่อนของประกรณ์เนี่ยอยู่ห่างจากตัวอาคารไปกี่เมตรเมื่อเราลองวาดภาพเหตุการณ์นะคะก็จะได้ว่าประกรณ์เนี่ยอยู่บนยอดตึกซึ่งให้เป็นพิกัด A นะคะมองลงไปเห็นเพื่อนอยู่ที่พื้นด้านล่างให้เป็นตำแหน่ง B ค่ะ และตึกโดยทั่วไปเนี่ยนะคะเขาก็จะสร้างให้ตั้งฉากกับพื้นเราจึงได้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่มีมุม C เป็นมุมฉากเพื่อจำลองสถานการณ์ของข้อนี้ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าด้านต่างๆที่เราจะใช้งานนะคะได้แก่ด้าน เอ ซี แทนความสูงของอาคารด้าน บี ซี เป็นระยะห่างของเพื่อนประกรณ์ที่อยู่ห่างจากอาคารนะคะและพิกัด A เป็นจุดที่ประกรณ์มองลงมาจากอาคารนั่นเองค่ะ โดยที่ด้าน เอ ซี ก็จะมีความยาวทั้งสิ้น สามสิบ เมตรมุมที่ประกรณ์มองเพื่อนลงไปเนี่ยเป็นมุมก้มใช่ไหมคะมุมก้มขนาด สามสิบ องศาทำให้มุม บี เอ ซี มีขนาดเป็น หกสิบ องศานั่นเองค่ะนักเรียน จากนั้นนะคะเราทราบความยาวของด้าน เอ ซี ในสามเหลี่ยมนี้และต้องการหาความยาวของด้าน บี ซี นักเรียนคิดว่าเราควรจะเลือกใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติแบบไหนดีคะ เก่งมากค่ะนักเรียนเราเลือกใช้ค่าแทนของมุม หกสิบ องศาเพื่อใช้ในการคำนวณระยะห่างของ บี ซี นะคะจึงได้เป็นว่าแทน หกสิบ องศานั้นเท่ากับ บี ซี ส่วนด้วย เอ ซี ค่ะ และเมื่อเราแทนค่าลงไปก็จะสามารถหาระยะของ บี ซี ออกมาได้โดยรอบนี้ค่าของ บี ซี คือประมาณ ห้าสิบ เอ็ดจุดเก้าหก ค่ะ แต่เลขมันยังไม่ค่อยสวยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราขอปัดเป็นจำนวนเต็มแล้วกันค่ะ บี ซี ก็จะมีความยาวประมาณ ห้าสิบสอง เมตร ทำให้เราได้คำตอบได้ว่าเพื่อนของประกรณ์อยู่ห่างจากตัวอาคารไปประมาณ ห้าสิบสอง เมตรนั่นเองค่ะนักเรียน จากเหตุการณ์นี้นะคะ นักเรียนลองดูตัวอย่างถัดไปกันบ้างค่ะ ว่าเรายังจะสามารถแก้ปัญหาโดยใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติได้อยู่หรือเปล่า ตัวอย่างถัดไปนะคะ เสาธงตั้งอยู่บนพื้นในแนวเดียวกันจากจุดสังเกตค่ะ โดยเราให้จุดสังเกตเนี่ยคือจุด A นั่นเอง ซึ่งจุดสังเกตนี้นะคะ อยู่ห่างจากเสาธงไป สี่สิบห้า เมตร และมองยอดเสาธงเป็นมุมเงย สามสิบ องศาค่ะ เสาธงอยู่สูงจากพื้นกี่เมตรคะ นักเรียนคะ นักเรียนมองออกไหมคะ ว่าปกติแล้วนักเรียนก็จะเจอเสาธงที่โรงเรียนเนี่ยตั้งฉากกับพื้นเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ เมื่อเราจำลองสถานการณ์โดยวาดภาพออกมา ก็จะทำให้จุดที่เสาธงกับพื้นนะคะ ตั้งฉากกันเป็นจุด C นั่นเองค่ะ มุมเงยก็คือมองจากระดับพื้นราบ วัดไปที่เส้นแนวสายตาที่เรามองยอดเสาธงใช่ไหมคะ จึงทำให้มุม A เนี่ยมีขนาด สามสิบ องศา และระยะ เอ ซี ก็คือ สี่สิบห้า เมตร ข้อนี้เราต้องการหาความยาวของด้าน บี ซี นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน ดังนั้นเราควรจะใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติแบบไหนดีคะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ข้อนี้นะคะ เราเลือกใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติคือ ค่าของแทน สามสิบ องศานั่นเองค่ะ โดยที่แทน สามสิบ องศาจะมีค่าเท่ากับความยาวของด้าน บี ซี หารด้วยความยาวของด้าน เอ ซี นะคะ และสุดท้ายเมื่อลองแทนค่าเข้าไปแล้ว นักเรียนคะ ช่วยครูหาคำตอบหน่อยนะคะ ว่าความยาวของด้าน บี ซี นั้นออกมาเป็นเท่าไหร่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ความยาวของด้าน บี ซี นะคะ ออกมาจะประมาณ ยี่สิบห้าจุดเก้าแปด นะคะ หรือถ้าเราปัดเป็นจำนวนเต็มเนี่ย ก็จะประมาณ ยี่สิบหก นั่นเองค่ะ หมายความว่าเสาธงของเรานะคะ จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก เมตรนั่นเองค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างของปัญหาข้อถัดไปกันดีกว่านะคะ ข้อนี้ค่ะ พงศธรยืนอยู่ห่างจากอาคารหลังหนึ่ง เป็นระยะทางในแนวราบเนี่ย สิบแปด เมตรนะคะ จากนั้นค่ะเขามองยอดอาคารเป็นมุมเงย หกสิบ องศา ถามว่าอาคารหลังนี้สูงกี่เมตรคะ ข้อนี้นะคะครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยลองแก้ปัญหาดูค่ะ ว่าอาคารของเราจะสูงกี่เมตร ไปเริ่มกันเลยนะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ หาได้ไหมเอ่ยว่าอาคารหลังนี้สูงกี่เมตร ก่อนอื่นเลยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เราจะใช้รูปภาพแทนสถานการณ์ของเรานะคะ โดยให้จุด A เนี่ยเป็นจุดที่พงศธรยืนอยู่ ดังนั้นระยะห่างจากจุด A ไปจนถึงอาคารคือ สิบแปด เมตร และจุดที่วัดนะคะคือจุดที่ อาคารตั้งฉากกับพื้นราบเป็นมุมฉากให้เป็นจุด C ค่ะ ทำให้ เอ ซี ของเราแทนระยะห่างระหว่างอาคารกับพงศธร บี ซี แทนความสูงของอาคารนะคะ และ A เป็นจุดที่มองยอดอาคารค่ะ มุมที่เกิดขึ้นที่มุม A นะคะ ก็จะมีขนาดเป็น หกสิบ องศานั่นเองค่ะนักเรียน จากนั้นนะคะ เราทราบความยาวของด้าน เอ ซี แต่ต้องการหาความสูงของอาคาร จึงเลือกใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติ แทน หกสิบ องศาค่ะ เมื่อแทนค่าลงไปแล้วนะคะ หาความยาวของด้าน บี ซี ออกมา ทำให้เราได้ว่าความสูงของอาคารหลังนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด เมตรนั่นเองค่ะ ทำถูกต้องกันใช่ไหมคะ ลองอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้ค่ะ ธัญญายิงจรวดขวดน้ำขึ้นไปนะคะ โดยฐานของจรวดเนี่ยเอียง สี่สิบห้า องศากับพื้นราบ ขวดจรวดนะคะ ถูกยิงขึ้นไปในแนวเส้นตรง จนกระทั่งถึงจุดสูงสุดค่ะ จากนั้นตกลงมาตุ๊บลงมาในแนวดิ่งเลยนะคะนักเรียนซึ่งจุดที่ตกลงมานะคะ ห่างจากฐานยิงจรวดไป ยี่สิบห้า ฟุต ถามว่าจรวดขวดน้ำนี้นะคะ จะขึ้นไปได้สูงสุดจากพื้นราบกี่ฟุตคะ นักเรียนคะ ลองหาคำตอบดูนะคะ เริ่มเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ได้คำตอบออกมาไหมเอ่ย ว่าจรวดอยู่สูงจากพื้นไปได้สูงสุดกี่ฟุตคะ ในข้อนี้นะคะ เราก็จะจำลองสถานการณ์การยิงจรวดออกมาเป็นรูปเหมือนกันนะคะ โดยให้ฐานของจรวดเนี่ยอยู่ที่จุด A และ เอ ซี ก็จะเป็นระยะทางที่เราวัดจากฐานที่ปล่อยจรวดไปจนถึงจุดที่จรวดล่วงลงมานะคะ ในขณะที่ บี ซี ก็จะเป็นความสูงสูงสุดที่จรวดขึ้นไปได้นั่นเองค่ะ เราต้องการหาด้านไหนคะ ด้านที่เราต้องการหานั้นก็คือด้าน บี ซี ซึ่งเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุม สี่สิบห้า องศา ในขณะที่เราทราบความยาวของด้าน เอ ซี ซึ่งเป็นด้านชิดมุม สี่สิบห้า องศา ดังนั้นอัตราส่วนตรีโกณมิติที่เราจะเลือกใช้ในข้อนี้นั่นก็คือแทน สี่สิบห้า องศานั่นเองค่ะนักเรียน เมื่อเลือกอัตราส่วนตรีโกณมิติได้แล้วนะคะ แก้สมการออกมาค่ะ จะได้ว่า บี ซี ของเราจะต้องมีความยาวเป็น ยี่สิบห้า ฟุตนั่นเองค่ะ หมายความว่าจรวดขึ้นไปได้สูงสุด ยี่สิบห้า ฟุตจากพื้นราบนั่นเองค่ะ นักเรียนได้เห็นตัวอย่างสถานการณ์จำลองที่มีการใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติไปแก้ปัญหากันมาหลายตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาร่วมกันทำกิจกรรมนะคะ โดยครูจะแบ่งกลุ่มให้นักเรียนค่ะ กลุ่มละ สี่ถึงห้า คนนะคะ ให้นักเรียนร่วมกับเพื่อนๆในกลุ่มค่ะ สร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมา โดยใช้สถานการณ์ที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ จากนั้นค่ะแก้โจทย์ปัญหาที่นักเรียนสร้าง โดยใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติของมุม สามสิบ องศา สี่สิบห้า องศา หรือ หกสิบ องศาก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถเลือกใช้ได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนสร้างเสร็จแล้วนะคะ ให้แลกการตรวจสอบกับเพื่อนๆกลุ่มอื่นนะคะ เพื่อนๆนะคะ หลังจากอ่านดูแล้ว ช่วยกันแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะออกมานำเสนอให้เพื่อนๆกลุ่มอื่นได้ฟังกันค่ะ นักเรียนที่เรียนออนไซต์นะคะ จับกลุ่มกับเพื่อนๆที่นั่งอยู่ด้านข้างได้เลยนะคะ และนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ เดี๋ยวครูจะสุ่มกลุ่มให้นักเรียนโดยใช้ Breakout Room นะคะ และเมื่อหมดเวลาเราจะมานำเสนอที่ห้องเรียนรวมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ฟังความคิดเห็นและแนวทางในการแก้โจทย์ปัญหาของเพื่อนๆแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ อัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะสามารถนำไปใช้ได้หลายเหตุการณ์เลยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่นักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะคะลองกลับไปบ้านแล้วคิดดูซิว่าเหตุการณ์ในชีวิตของเราที่ผ่านมาได้มีการใช้อัตราส่วนตรีโกณมิตินำไปแก้ปัญหาอะไรได้บ้างสามารถนำไปคำนวณอะไรได้บ้างนะคะอยากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปนึกดูค่ะ และสำหรับนักเรียนนะคะที่เรียนเข้าใจวันนี้แล้วก็อยากให้สอนเพื่อนๆที่ยังคงไม่เข้าใจด้วยนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับเราค่ะ สำหรับอัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะก็จะจบลงเพียงเท่านี้ไว้เรามาพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ